สวัสดีกันหรือยัง อ่ะสวัสดีพร้อมกันหน่อย สวัสดีครับเอออันนี้เป็นคุณฟอง นี่นะ เป็นคุณฟอง คุณฟองเป็นนักแปรงฟันอขอแปรงสีฟันสักอันหนึ่งสิ อ่ะคุณฟองเป็นนักแปรงฟันนะ
นอจิ้มเล่นทำไมอะ
วางไว้ก่อน
อะไรไปล่าไหม
เพิ่งเล่นเพิ่งเล่นนะเพิ่งเล่นนะอ่ะดูตรงนี้ก่อน ตื่นเช้าทุกวันเนี่ยคุณฟองก็จะแปรงฟันให้กับตัวเอง พร้อมกับร้องเพลงไปด้วยร้องเพลงไง เดี๋ยวฟังก่อนนะ คุณฟองร้องเพลงยังไง คุณฟองร้องเพลงว่า เวลาตื่นเช้าขึ้นมาก็ต้องแปรงฟันชิมิชิมิ ชิมิชิมิด้วยนะอ่ะถ้าเกิดว่าคุณหมอบอกว่า เวลาตื่นเช้าขึ้นมา คุณแล้วแล้วยังไง ก็ต้องแปรงฟันชิมิชิมิ เวลากินข้าวกลางวันก็ต้องแปรงฟันชิมิชิมิก่อนนอนล่ะ แล้วก่อนนอนล่ะ น้องๆแปรงฟันแล้วมีอ่าทีนี้คุณฟองก็แปรงฟันให้กับตัวเอง แล้วก็บอกว่าฟันบนก็แปรงลงล่าง ฟันล่างก็แปรงขึ้นบน พอแปรงให้ตัวเองเสร็จแล้ว คุณฟองก็เดินทางไปบ้านบ้านของเพื่อนเพื่อน เพื่อนตัวแรกนะคะ เพื่อนตัวแรก นอนหลับอ้าปากอยู่ในถ้ำอ่ะคุณไหนมันจะมาเป็นคุณคุณฟองให้คุณหมอได้มั่งเนี่ย คนไหนจะมาเป็นคุณฟองให้หมอได้มั่งใครเอ่ย
เดี๋ยวมีรางวัลให้นะ
ลุกขึ้นมาแปรงฟัน อ่ะใครเอ่ย อ่ะลุกมาเร็ว คุณฟอง เออตบมือให้เพื่อนด้วยตบมือด้วย อ่า สวมคุณฟองไว้
หาคุณยายแล้ว
อ่ะแม่หนูอยู่ไหน
หลงแม่แล้วลูก
อ่า ไป
ใส่กระเป๋าก็ได้ลูก
เอาแก้วใส่กระเป๋าได้นะคะ มีแป้ง มีผ้าเช็ดหน้าอยู่ข้างในนะคะ เช็ดได้ทาได้เลยนะคะ
ดีแล้วล่ะมามันนี่มันนี่
เดี๋ยวของเด็กเล็กอย่าพึ่งนะคะ ของเด็กเล็กมีอีกช็อตหนึ่ง เดี๋ยวนำเด็กไปตรงถังที่เที่ยวนะ แล้วก็ตรงก๊อกน้ำอ่ะจะมีน้ำอยู่นะคะ ไป
เข้าแถวเข้าแถวลูก
เอาอันนี้ไปก่อนเอาแก้วน้ำแปรงฟันไปก่อน แปรงฟันไปก่อน
อ่าไปแล้ว
นั่งลงนั่งลง
นั่งลง
นั่งลงนั่งลง
แปรงแปรงฟันได้แล้วแปรงได้แล้ว ให้มีฟองลูกแปรงได้แล้วแปรงได้
คุณฟองแปรงฟันยังไงนะ
สิลูกอ้าปากสิลูก
มันที่ไหนลูก
แปรง
แปรง
แปรงฟันแปรงยังไงคุณฟองแปรงฟันยังไง
แปรงที่ไหนห้อยแปรงแล้ว
ลูกหนูแปรงอย่างมันน้ำมันหกกระจาย
แปรงให้สะอาดนะคะแปรงให้สะอาดนะคะ
อ่ะแปรงแปรงค่ะ
ไม่แปรงเอาเร็วแปรงฟันเร็วเดี๋ยวมีรางวัลให้มีรถให้มีรถเปล่า เอามีรถเอารถไหมเออแปรงฟันเร็วแปรงฟันเดี๋ยวเอารถมาให้
มีรถนะรถคันใหญ่ด้วย
รถรถ
เอาแปรงสิลูก
แม่อยู่ไหนนี่ไง
บ้วนน้ำเก่ง
บ้วนฟัน
เก่งมากเลยตบมือด้วยตบมือด้วย
แปรงลูกแปรง แปรงยาสีฟันมันเท แปรงยาสีฟันมันเท
แปรงสะอาดแปรงสะอาดแล้วบ้วนทิ้งเลยนะ
เห็น
เห็นยาสีฟันติดปากไหม
ไม่ได้
น้ำหมดน้ำหมดมาเติมไปด้วย
สู้เขาสู้เขา สู้เขาบ้วนปากเอออีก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 
ล้างหน้าด้วยเดี๋ยวแจก
หายเผ็ดยังหายเผ็ดยัง หายยัง